สวัสดีเช้านี้กันทุกทุกคนทุกทุกท่านครับผมเมื่อวานหลังจากที่ได้อัพในเรื่องของไปเก็บเมล็ดพันธุ์ยางนามานะครับ ก็ได้มาแล้ว ก็จะมีสมาชิกสั่งเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เลยต้องไปเก็บเพิ่ม นะครับ เก็บมาแล้ว วิธีการจัดส่งก็คือพอได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะใช้กรรไกรนะครับ ในการตัดดอกให้เหลือเป็นแบบนี้ เพราะว่าส่วนที่เราจะเอาไปเพาะก็คือส่วนนี้แหละนะครับ นี่คือส่วนเมล็ดของเขานะครับ ส่วนนี้ เราจะไม่ได้เอา นะครับไปส่วนที่มันเป็นแบบนี้นี่ครับ ก็จะเอาไปเป็นในเรื่องของปุ๋ยหมักต่อไปนะครับ เนี่ยเวลาเรามาเราก็ตัดในส่วนนี้ออกนะครับ เด็ดออก เด็ดออก ก็จะเหลือแค่ส่วนนี้ครับ ก็จะไปเพาะ ต่อไปได้นะครับ หลายๆเว็บที่ขายกันเนี่ยห้าสิบเมล็ดก็อยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าบาท หรือที่ใดๆก็แล้วแต่หนึ่งร้อยเมล็ดสามร้อยกว่าบาทประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมก็จะขายแบบบ้านๆแล้วกันนะครับ ก็พาเด็กๆไปเก็บเมื่อเช้า ก็ได้มาประมาณนี้ครับ แค่เนี้ยแต่ก็สั่งมาเยอะแล้วแหละนะครับ ก็ไม่น่าไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะครับหนึ่งร้อยเมล็ดแปดสิบบาทนะครับสองร้อยเมล็ดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าจัดส่งก็ อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจก็ สั่งกันเข้ามาได้ครับ คุณสมบัติของ เมล็ดพันธุ์ยางนาก็คือปลูกแล้วนะครับ ประมาณสักปีสองปีเนี่ย เอาเชื้อเห็ดระโงกไปลงครับ เราก็จะมีเห็ดระโงกกินนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามี สมาชิกที่ผมได้เห็นนะครับ ท่านปลูก ท่านปลูกยางนาได้ประมาณปีสองปี ท่านก็เอาเห็ดเชื้อเชื้อเห็ดระโงกนะครับ ไปลงปุ๊บปรากฏว่าโอ้โหขึ้น กระจุยกระจายเลยนะครับเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นห้าปีสิบปีไม่ต้องพูดถึงครับ ถัดจากนั้น เราก็จะมีการเก็บเห็ดระโงกขาย เพราะเห็ดระโงกก็อยู่ที่ประมาณโลละ สองถึงสามร้อย แล้วแต่ละพื้นที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับเห็ดระโงกนะครับมีที่สัก สองถึงสาม ไร่ปลูกเห็ดระโงกขาย ผมว่าโหได้เยอะเลยนะครับ สองถึงสาม ปีแรกอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงในช่วงนั้นเราอาจจะปลูกพืชหมุนเวียนกันไปเพราะว่ามันยังไม่โตนะครับแต่พอมันโตแล้วเนี่ยครับก็สามารถที่จะแบบ โอเคนะครับสามารถที่จะเก็บเห็ดได้ พอมันโตขึ้นไปประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วก็ตัดต้นขายได้เพื่อที่จะเป็นไม้ในการที่จะสร้างบ้านต่อไป สนใจก็ทักเข้ามาครับรายละเอียดผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอในการติดต่อนะครับถ้าท่านไหนต้องการแบบนี้เลยก็ก็สั่งเข้ามาเนี่ยเป็นแบบนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ หรือจะสั่งแบบ ที่เป็นแบบนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะตัดแบบนี้แหละนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมเช้านี้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสนใจก็สั่งกันเข้ามาครับผม